สวัสดีค่ะ วันนี้มาลงคลิปวิดีโอยาวค่ะทุกคน วันนี้เป็นยำหัวหมูนะคะ ช่วงนี้เป็นวันไหว้นะคะ ทุกคนก็ได้หัวหมูมาฟรีนะคะ โดยที่พี่นุ้ยกับพี่มอนน่ะเอามาฝากเนาะ แม่ก้อยก็นำมาต้มใหม่นะคะ ทุกคน แล้วก็คิดถึงเมนูยำหัวหมูนะคะ ปกติก็ไม่ค่อยได้ซื้อกินเนาะ เพราะว่าเขาจะมีมันเยอะนั่นเองนะคะ ทุกคน วันนี้ก็คือใช้น้ำตาลนะคะ แต่ไม่ใช่น้ำตาลเคี่ยวนะ เอาน้ำตาลมะพร้าวมาใส่กับน้ำร้อนนะคะ แบบนี้เลยง่ายๆเลยเนาะวันนี้ ตามด้วยพริกนะคะ ความเผ็ดตามชอบนะ ผงชูรสค่ะ ปรุงแบบง่ายๆ แบบยำทั่วไปนะคะ เป็นเมนูที่อร่อยมากๆ อีกเมนูหนึ่งเลยเนาะ ตามด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำกระเทียมดองนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะทุกคน ถ้ามีเวลาสักนิดนะคะนำน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยไปเคี่ยวนะคะ ก็จะได้เป็นน้ำยำที่แบบว่าเข้มข้นกว่านี้นะคะ แต่วันนี้แม่ก้อยทำแบบรีบๆนะคะ ทุกคนเนาะ มะนาวใช้เป็นมะนาวฟรีซนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ก็เป็นน้ำยำทั่วไปแหละ แล้วก็จะมีเติมปลาร้าไปนิดนึงนะคะ เห็นไหมเอ่ย น้ำยำจะมีสีที่เข้มข้นขึ้นนะคะ เพราะว่าน้ำปลาร้าของเรานั่นเองนะคะ ก็จะมีความเข้มความนัวขึ้นนั่นเองเนาะ ตามด้วยนะคะ นี่เลย หัวหมูนะคะ ที่เราแบบต้มแล้วนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นนะคะ แล้วแม่ก้อยก็นำไปต้มอีกนะคะ ก่อนที่ว่าจะนำมายำอะนะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเติมผักกันเนาะ เมนูนี้เป็นเมนูที่อร่อยมากนะคะ ทุกคนเนาะ แต่ว่านานๆครั้งกินก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเขาจะมีมันค่อนข้างเยอะนะคะ ทุกคน แต่ว่าเคี้ยวไปก็จะกรึบๆนะ อร่อยดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าไม่ได้กินนานแล้วเนาะ ส่วนสำหรับเมนูนี้นะคะ ทุกคนเนาะ ใส่ผักลงไปค่ะ นี่เลย ก็จะมีหัวหอมนะคะ มีหอมผักชีนะคะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศเนาะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เป็นเมนูอร่อยเมนูแซ่บๆนะคะ ใครที่ยังไม่เคยทำน้ำยำใส่น้ำปลาร้าแม่ก็อยากให้ลองนะคะ ทุกคน เขาจะไม่ได้กลิ่นของปลาร้าเลยนะคะ จะมีความแบบว่าน้ำยำเข้มข้นขึ้นนัวขึ้นเนาะ ส่วนตัวของน้ำยำเนี่ยก็จะมีหลายสูตรนะคะ จะใส่ซอสพริกก็ได้นะคะ จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะ จะใส่น้ำปลาร้าก็ได้แบบนี้นะคะ ก็ถือว่าอร่อยลงตัวทุกแบบนะคะ ก็คือเรากินเองชิมเองอะเนาะ ยังไงก็อร่อยอยู่แล้วนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วค่ะ เตรียม